โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปตัวเมืองตรังก่อนนะครับผม ก็เติมน้ำมัน น้ำมันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็หาซื้อน็อตนะครับ ก็จากนั้นค่อยไปต่อแล้วกันนะครับผม คือไม่ค่อยสบายใจเลยถ้ารถเป็นแบบนี้นะ ระหว่างทางสวยงามมากครับผม เส้นทางนะฮะ โอเคครับผม เราได้ร้านน็อตแล้ว ถือว่าโชคดีมากๆ เหลือน็อตอยู่ตัวเดียว ครับ เหลือน็อตอยู่ตัวเดียวทั้งร้านนะครับผม <laughs> คืออันที่จริงอะผมไปศูนย์ Honda ของรถเล็กมานะครับ เขาบอกว่าไม่มีต้องสั่งนะครับ ก็เลยมาร้านธรรมดา เขาก็เลยบอกว่าเหลือตัวหนึ่งนะฮะ สองร้อยห้าสิบบาท โอเค จัดไป เดี๋ยวรอพี่เขาเปลี่ยนนะครับผม ร้านออสตกแต่งนะฮะ มอเตอร์ไซค์ อันนี้อยู่ในเมืองตรังนะครับผม ก็ ปกติแล้วตามแผนเราจะไม่ผ่านตัวเมืองตรังนะครับ แต่ว่า ก็ได้ถือโอกาสเข้ามาเลยนะ ถือว่ามาชมมาเยี่ยมชมตัวเมืองนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาเปลี่ยนก็จะไปต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้านาทีครับผม เสร็จแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ้ย สองร้อยห้าสิบ ถือว่าโอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว <laughs> ไม่ คือถ้าไม่ใช่น็อตของมันนะครับ มันจะแบบว่าองศาการดึงสายมันจะผิดไป แล้วสายมันก็จะไปขูดกับไอ้ตัว ตัวนั้นนะนะครับ ตัวอะไรไม่รู้ แล้วมันจะทำให้สาย เหมือนสายเป็นรอย แล้วมันก็จะเริ่มขาดไปเรื่อยๆนะฮะ ไป จุดหมายถัดไปของเรานะครับผม ที่ไหนวะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ ไปครับ จุดหมายถัดไป อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะฮะ ก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม เก้าสิบแปด กิโล เดี๋ยวเราก็จะแวะสแตมป์นะฮะ ตรงนั้นเราก็จะได้สองอุทยานนะครับผม ก็อุทยาน แห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ แล้วก็ อุทยานแห่งชาติตะลุเตานะ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนมากนะ โอเคครับผม เมื่อกี้เติมน้ำมันไป เท่าไหร่วะสามร้อยห้าสิบนะฮะ ก็ได้กี่ลิตรไม่รู้ว่าลืมดูนะฮะ ก็โอเค เราจะได้ยิงยาวต่อเลยนะครับ ก็จะ เติมไปเต็มถังนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ไปมุ่งหน้าอุทยานล่าอุทยานภาคใต้ครับผม ตอนนี้เราอยู่แยกละงูนะฮะ อำเภอละงู มั้ง <laughs> ก็ ตรงไปอีกประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะครับผม เราก็จะถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ อ้าวเราก็อุทยานแห่งชาติเกาะตะลุเตานะฮะ ก็ เราไม่ต้องขึ้นเรือไปนะครับผม ก็คือ ที่ทำการนะอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือนะฮะ ก็คือที่ทำการ อุทยานสองที่นี่ก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับผม มีเรือแค่รอบเดียว สิบเอ็ด โมงนะครับ เท่าที่ผมโทรถามเมื่อคืนนะ แต่ว่าถ้า ข้อมูลผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เอาเป็นว่ารอบนี้เรายังไม่ ลงเกาะตะลุเตานะครับผม แค่สแตมป์ เฉยๆก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจุดแรกเราไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรานะครับผม ท่าเรือนะครับผม อีกห้าร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมายนะฮะ ว้าว ขอบคุณครับ ได้มาแล้วนะครับผม อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรานะฮะ ไปครับ ไปต่อกันที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเกาะหมู่เกาะตะลุเตานะฮะ ไป <laughs> เดี๋ยวจอดถ่ายรูป กับเรือตรงนี้หน่อยนะ สวยดีนะครับผม ก็ที่นี่นะครับมีทางเดินเลาะชายทะเลให้เดินนะครับผม แต่ว่าผมคงไม่เดิน <laughs> เหนื่อย แค่นี้เหนื่อยนะ แต่ว่าพอไปปีนเขาพวกภูกระดึงอะไรอย่างงี้ เขาหลวงงี้ไม่เหนื่อย <laughs> ไปครับผม ทริปนี้ขับรถเที่ยวครับ ไม่เน้นเดินนะฮะ เที่ยวยังไงให้ดูไม่เที่ยวนะครับผม ไปครับ หมู่เกาะตะลุเตา นี่ จอดไหนได้ยัน ขอบคุณครับ ได้แล้วนะครับผม อุทยานแห่งชาติ เกาะตะลุเตานะฮะ ไม่มีป้ายใหญ่ๆเลยอะ <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนนะครับผม โอเคครับผม จุดหมายถัดไป ของเรานั้นก็คือ อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับผม เอ่อ เราอาจจะต้องแวะทานข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าผมเริ่มหิวแล้ว <laughs> นี่เที่ยงแล้วนะครับผม ไปครับ ทะเลบัน ตอนนี้เราอยู่ทางแยกทุ่งตำเสานะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะแวะประทับตาอีกหนึ่งที่นะครับ จากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าไปสุราษฎร์นะครับผม เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ พัทลุง โทษทีนะครับ <laughs> อีกอุทยานหนึ่งเป็นเขาปู่เขาย่าพัทลุงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปทะเลบันก่อนนะฮะ ทางขวามือนะครับ จากนั้นเราก็ย้อนกลับมาทางนี้นะฮะ เดี๋ยวไปทางซ้ายมือนะฮะ ก็คือไปทางขวาปุ๊บแล้วก็ตรงกลับมานะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ เมื่อกี้พักกินกาแฟไปนะฮะ พักกินกาแฟไปแก้วหนึ่งนะครับผม ก็คือ อืม ขี้เกียจแวะกินข้าวนะครับ ก็เลย กินกาแฟแทนนะ นะครับ ไปต่อเรา เส้นทางยังอีกยาวไกลครับวันนี้ ก็ทางไปอุทยานของเรานะฮะ ทะเลบันนะครับผม ก็มันจะเป็นด่านข้ามชายแดนด้วยนะฮะ แต่ว่าชื่อด่านอะไรไม่รู้นะ เห็นป้ายแวบๆเมื่อกี้นะครับ เป็นนี่ก็น่าจะเป็นเส้นทางข้ามชายแดนอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่ได้รู้เยอะนะครับผม <laughs> ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ น่าจะมาเลเซียใช่ไหม น่าจะนะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับผม รถไม่ค่อยเยอะครับ ไปครับ แวะถ่ายรูปแล้วก็ไปต่อเลย <laughs> ชิลเนาะเรา <laughs> ก็ทริปนี้ก็ไม่ได้รีบครับ ก็ไล่เก็บอุทยานไปเรื่อยๆนะฮะ นี่อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับผม อีก สิบสี่ กิโลเมตรนะฮะ ไป จากนั้นเราก็ย้อนกลับไปทางพัทลุงนะครับผมเลี้ยวซ้าย อุทยานแห่งชาติทะเลบัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น เงียบเชียว <laughs> ครับ
เออวันนี้ฟรีค่าบริการนะคะ แต่ว่าขออนุญาต
ครับ โอเคครับผม เราจบภารกิจทะเลบันแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็จะขับยาวๆไปที่อยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมมันชอบกลับด้านให้ผมนะ พัทลุงนี่เลยครับผม เขาปู่เขาย่านะฮะ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะนอนที่นี่นะครับ แต่ถ้าเวลาเหลือเยอะผมก็จะขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ น่าจะเข้าเขตสุราษฎร์เลย ถ้ามีเวลาเหลือเยอะนะ <laughs> ไปครับ เริ่ม <laughs> ดูลิงดิ ดูลิงบนหลังคารถท่านผู้ชม ไปครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามยี่สิบหก นะฮะ จะขับรถอย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> การท่องเที่ยวของผมก็คือการขับรถนะฮะ ถ้าใจไม่รักจริงนี่บอกเลยว่า เมื่อยตายนะฮะ ก็คือเท่าที่ผมสังเกตนะครับ อ่า ช่วง ช่วงตรังสตูลเนี่ยครับ คือสงบมากครับผม คือแบบว่าผู้คนเป็นกันเองอะ ไม่ว่าผมไปที่ไหนนะ คือเขาต้อนรับดีอะ คือคำพูดเขาแบบว่า เออ ถามสารทุกข์สุขดิบนะฮะ ไปไหนมาอะไรเงี้ยครับ มัน มันทำให้เรารู้สึกแบบ เออ ดีนะฮะ มันให้ผมเลี้ยวซ้ายทำไม งง เดี๋ยวผมดู จี พี เอส ก่อน <laughs> บ่นเพลินๆอยู่เลย เนี่ย มันอย่างเงี้ย เห็นไหม เราต้องไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นใช่ไหม แต่อันนี้เราเลี้ยวขวาไปได้เลยไง อืม มันชอบเป็นแบบนี้ จี พี เอส อะ เราก็ว่าเราคลับคล้ายคลับคลาอยู่ว่าต้องย้อนกลับทางเดิมนะ ไปครับ ก็คือถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้มันก็จะเป็นด่านชายแดนนะฮะ ก็ตรงไปอีกนิดนึง แต่ชายแดนน่าจะปิดนะ หรือ หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือน ช่วงนี้โควิดนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังตัวนะฮะ คือ คือผมมาเที่ยวเนี่ย ผมก็อยู่ห่างจากคนอื่น พอสมควรนะ หมวกกันน็อกก็เกือบจะแทบจะ ไม่ค่อยได้ถอดนะฮะ พยายามเสี่ยงให้น้อยที่สุดนะฮะ ถึงแม้เราจะเที่ยวหลายที่ <laughs> แต่เราก็แบบว่าไม่ค่อยได้พบปะผู้คนสักเท่าไหร่นะฮะ เที่ยววิถีใหม่สไตล์ Tรถส้มนะครับ ไปครับ ฝนจะตกไหมเนี่ย คือแบบว่ามันเริ่มครึ้มแล้วนะฮะ สตูล สามสิบแปด หาดใหญ่ เท่าไหร่อะ แปดสิบโลมั้งเมื่อกี้ เห็นแวบๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราขับรถตากฝนมาเมื่อกี้นะฮะ <laughs> ก็คือหลังปิดกล้องไปก็คือฝนตกหนักนะครับผม ตอนนี้ก็มาเข้าเขตพัทลุงแล้วนะครับผม น่าจะอีกประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับ ถึงอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่านะครับ ตอนนี้มันแค่บ่ายสองสี่สิบเองนะครับ ผมว่าจะขับขึ้นไปอีกหน่อยนะ ก็ว่าจะเข้าเขตสุราษฎร์เลยนะครับผม ตอนนี้น้ำมันเหลือสองขีด เติมครั้งล่าสุดที่ตรังนะฮะ แล้วก็วนไปสตูลนะฮะ แล้วก็วนกลับมาพัทลุงอีกนะฮะ โอ้โห ใช้คุ้มจริงๆนะครับผม รถส้มผม เดี๋ยวเรา อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าเลี้ยวซ้ายนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองห้าสิบหกนะฮะอีกสิบห้ากิโลนะครับผม เลี้ยวซ้ายอุทยานนะครับผม โอ้โห ทางเข้าอุทยาน สวยนะฮะ ชุ่มฉ่ำเลย เหมือน <laughs> รอยฝนตกไปนะครับ เย็นมากนะฮะเขาปู่เขาย่านะครับผม โอ้ย เย็น ถ้าเรากางเต็นท์ที่นี่คงทนไม่ไหวนะ หนาวตายนะครับผม ฝนเพิ่งตกด้วยนะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ผาผึ้ง หน้าไหนไม่รู้ครับ อ๋อ เดินไกลไหมครับถ้ำนี้
สองกิโลแต่เขาก็ แต่วันนี้ไม่รู้ไม่รู้เจ้าหน้าที่มัน อยู่หน้าถ้ำที่ถ้ำ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
มาจากลำปางเลยนะ
<laughs> ครับ โอเคครับผม เราได้ตาสแตมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่านะครับผม ไป คือพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาใจดีมากนะฮะ เขาให้ผมขับรถเข้าไปเล่นข้างในได้ เขาบอกว่าลองขับเข้าไปหน้าถ้ำดูนะฮะ ก็ ลองขับไปดูแต่ว่า คงไม่ได้จอดนะฮะ ก็จะมีค่ายเยาวชนถ้ำมัจฉา ลานกลางเต็นท์ ผาผึ้งนะครับ ไปลองไปซิ มันเป็นยังไง งั้นระวังนะครับ ถนนลื่นนิดนึง รีวิวสั้นๆ <laughs> เผื่อใครจะมานะครับผม เจ้าหน้าที่ใจดีครับ เผื่อใครจะมา แคมปิ้งที่นี่ครับผม ก็ น่าจะสุดทางแล้วนะครับผม ถ้ำมัจฉานะฮะ ห้ามเข้าถ้ำก่อนได้รับอนุญาต เดินไปดูแป๊บเดียว ไหนก็มาแล้วนะครับผม อ๋อ นู่นนะครับ ทางเข้าจะลื่นๆแหละ ช่วงนี้ฝนตกนะ ขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายหน้าป้ายแล้วก็ไปน้ำตกโยงต่อนะฮะ เป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับผม หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับ แปดสิบหกกิโลเมตร เราต้องไปให้ทันก่อนอุทยานปิดนะครับผม ไม่รู้จะทันไหมนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นแจ้งเตือนว่าปิดสี่โมงครึ่งนะครับผม ตอนนี้สามโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะ มุ่งหน้านครศรีธรรมราชนะครับผม ฝนมามืดอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้จะเปียกสักกี่รอบ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรามาถึง อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนะฮะ ก็ฝนตกตลอดทางนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็กางเต็นท์นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กางอยู่บริเวณริมน้ำตกนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับผม สิบนาที ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาชมบรรยากาศแล้วนะครับวันนี้เย็นมากแล้วแล้วผมก็ ขับรถมาเหนื่อยมากนะครับหลังจากอาบน้ำกินข้าวเสร็จก็เริ่มง่วงแล้วตอนนี้ ก็โอเคครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะฮะ นี่ครับทางเดิน ก็คือเรากางเต็นท์ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้เราของเรากางอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้ แล้วก็ต้องเดินข้ามฝั่ง อากาศเย็นมากครับท่านผู้ชม นี่ปลาตัวเบ้อเริ่มนะครับเห็นไหมไม่รู้ นี่ครับผมปลา <laughs> น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะครับ และแล้วนะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะฮะน้ำตกโยง และนี่นะครับผมเราอยู่กันที่น้ำตกโยง อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม พาไปชมกันครับ และด้านหลังของเราก็เป็นน้ำตกโยงครับผม น้ำเยอะอยู่นะพอเล่นได้แล้วก็มีปลานะครับผม นี่บริเวณรอบๆนะครับ ก็คือยังไม่มีคนนะครับปกติแล้วก็ คือเมื่อวานตอนเย็นนะเห็นแบบว่ามีคนมาเล่นน้ำเยอะนะฮะ แต่พอฝนตกปุ๊บเขาก็กลับบ้านกันหมดนะฮะเมื่อวานนี้ฝนตกมา ปล่อยๆนะครับตอนเย็น ครับ เดี๋ยวเราก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับรอก็เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์แล้วเราก็จะ ไปกันต่อนะครับผมเพราะว่า เวลา เวลาเราไม่ค่อยมีด้วยนะวันนี้ วันนี้ขับ ก็คือวันนี้ขับรถรวมๆประมาณหกร้อยกิโลนะฮะ ไป เดี๋ยวไปกันต่อครับ เจอกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมขอ ผมขอจบ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะที่มาล่าอุทยานนะครับผมแล้วเราปิดท้ายกันไปด้วย อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนะฮะด้านหลังของเรา ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกด LIKE กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ หน้าไหนนะครับ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
กดไม่เลยจริง